สวัสดีครับ ที่เห็นด้านหน้าก็คือผลของชำมะเลียงนะครับ ลูกใหญ่มาก ชำมะเลียงออกฝาดติดหวานเล็กน้อยนะครับ ยาดีครับ ยาดี ยาดีเมืองอัมพวาจ้า ลูกเบิ่มดูเทียบกับนิ้วโป้ง ใหญ่กว่านิ้วโป้ง <laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดโบสถ์นะครับตำบลบางกุ้งอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ที่เห็นอยู่ตัวนี้ก็คือต้น ชุมมะเลียงภูมิมะเลียงนะครับชำมะเลียงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูลูกมันกำลังแดงก่ำลูกใหญ่มากนะครับที่นี่นะครับ
มีคนมาเอาไปวิจัยตรงบ้านผมเนี่ย
อ๋อเหรอ
นี่นะครับ เราก็จะมาชิมลูกเขยตายนะครับ อันนี้อารมณ์มันจะเหมือนแฮก
กินมันจะนั่น
เขยตายแม่ยายชักปก เหมือนแฮกไหมลูกอมแฮก
<laughs>
อาจารย์อร่อยไหม
ทันไหมเนี่ยเด็กอยู่เนี่ยลูกอมแฮกเนี่ย
ลองแบบรสชาตินำ
นะ
เนี่ยไปทำยาได้
เขยตายยาดีมันเกิดเองธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ
ผมปลูกไว้
อ๋อปลูกไว้นะฮะ
เยอะแยะเลยผมปลูกไว้
อืมคุณลุงไปเอามาจากไหนมาปลูก
เอามาจากเพชรบุรี
เพชรบุรีอ๋อพวกนี้ก็หนานชาวเวยพวกนี้ยาเยอะเนี่ยเอามาปลูกเองเลยใช่ไหม
อืม
อ๋อคุณลุงก็ชอบสมุนไพร
โอ้ยแล้วสมุนไพรว่าโอ้โห
แล้วชำมะเลียงนี่ต้นเดิมหรือต้นเอามาปลูกครับเนี่ย
เอามาปลูก
อ๋อมาปลูกเหมือนกันเนาะ
มีทั้งสีขาวสีดำ
เออสีขาวอยู่แถวไหนครับคุณลุงอยากเห็น
สีขาวอยู่บ้านผม
เนอะไกลไหมครับไปไหมอยากไปเห็นเนอะยังมีลูกขาวอยู่ไหมครับ
น่าจะมีแล้วน้องก็ตัดทิ้งแล้วมันเนี่ยที่ก่อนเอามาแล้วมันตายหมด
ลองชิมชำมะเลียงหรือว่าภูมิมะเลียงนี่คือภูมิมะเลียงบ้านหรือชำมะเลียงบ้านนะครับ นี่คุณลุงบอกหวานฉ่ำอือหือ
มีติด
คล้ายๆลูกว่า
มันยังฝาดๆอยู่ยังไม่จัด
เหมือนลูกว่า ตัวนี้สรรพคุณนะครับ พวกแก้ไข้แก้อะไรนะครับ และปัจจุบันนี้ก็นิยมเอาไปเกี่ยวกับการกระตุ้นการสร้าง NAD นะครับ NAD+ NAD นะครับ ก็คือการซ่อมแซมระดับเซลล์เลยนะครับนี่ดีมาก เดี๋ยวลองงานวิจัยผมนะ
ผมรู้จักเป็นร้อยๆอย่างนะเหมือนกันเลยทำตกเลย
โอ้ลูก
อันนี้ถ้าอ่อน
โอ้โห
ลองแล้วเราก็ลองบ้าง
อื้อหืออร่อย มะกาครับ นี่มะกา ยาเกี่ยวกับพวกเลือดโลหิตฤดู ยาถ่ายนะครับ ถ่ายพิษโลหิต ติดลูก ลูกถ้าดำๆนี่อร่อยมากนะครับ ลูกยังไม่สุกเท่าไหร่
ต้นปากกา
นี่ไง
นู่นนี่นี่ตรงอันนี้ ไม่เที่ยว
อย่าให้กิ่งหักนะ
อาจารย์เนี่ยเดือนหน้า
เออ ยังได้อีก
ไม่อันนั้นอาจจะเร็วอาจจะสิ้นเดือนนี้ก็ได้นะ ไม่ก็ต้นเดือนหน้า
กิฟมันก็ขึ้นจำลองปีไหนแล้ว
เนี่ยนะ
เออ
ยิบระวังเด้อ
ขึ้นไม่ได้ต้องขึ้นทางนู้น
มันตกเจ้าอะไร
แต่จะถ่ายรูปจากอินต้นไม้
อาจารย์
เอาของลงในหิ้วอะไรห้อยไว้นะของใครนะ
ไม่ได้
ได้
ระดับเคยเกาะต้นโกงกางจากเลย
เออแต่ว่าไม่ได้ขึ้นนานแล้ว เลยกลัวแล้วจะได้หนูขึ้นจริงเลย
เออ ขึ้นไป
ให้ขึ้นสื่อๆเนี่ย
ขึ้นไปแล้ว
ระวังนะอันนี้จับแสงชิบหาย
นี่ครับกล้องผมไม่ย้อนครับ
เออ
มองกล้องหน่อยครับ
ไม่เป็นไร
มองกล้องหน่อยครับอ๋อยังมีอีกนะครับ ผู้เจ้าบ่าวสาวโอเคมาก
โอ้ ลง
กิฟมึงเหมือนพระเจ้าอ่ะ มึงดูรูปนี้มึงเหมือนพระเจ้าอ่ะ
นี่ครับเราก็เก็บจาก2ต้นนะครับ ได้ประมาณสัก2กิโลนะครับ เยอะมากแล้วก็ยังมีอีกเดี๋ยวเดือนหน้าแล้วมากันใหม่นะครับ คุณลุงคุณป้าบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็เต็มต้นอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ชำมะเรียงยาดีแพทย์แผนไทยนะครับ สู่นวัตกรรมงานวิจัยจะเป็นอะไรคอยติดตามชมกันนะครับ
กดเป็นไงอาจารย์
สีส้ม
อย่าลืมจ้างผมไปทำงาน
แบกปีนต้นไม้
แสนซับอาจารย์ก็เรียกผมแล้วแหละ
ประตูหลังสอง